ละมุดสรรพคุณและประโยชน์ของละมุด 8 ข้อ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ คลิปนี้จะพา มาชมนะคะ แล้วก็มารับรู้นะคะสาระเล็กน้อยจาก ละมุดเรากันนะคะ ละมุดจ้า ละมุดเป็นผลไม้จ้า ก็รู้แล้วว่าเป็นผลไม้ ละมุดเป็นผลไม้เมืองร้อนที่รับประทานได้ มีรสหวานหอมและมีคุณค่าทางโภชนาการ เช่นวิตามิน A และ C แคลเซียม และฟอสฟอรัส นอกจากรับประทานสดแล้วยังสามารถนำไป ทำน้ำละมุดหรือไวน์ได้อีกด้วย ส่วนละมุดดิบมียางสีขาว และสามารถนำไปใช้ทำหมากฝรั่งได้ นอกจากนี้เปลือกของละมุดสามารถนำไปต้มเพื่อรักษาโรคบิดและเมล็ดใช้เป็นยาบำรุงได้ด้วย ยางสีขาวนะคะ ก็จะสามารถนำไปทำเป็นหมากฝรั่งได้นะคะ ถ้าเป็นลูกผลดิบๆนะคะ ละมุดก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แต่ที่เห็นอยู่นี่คือ ละมุดกรอบนะคะ ละมุดกรอบถ้าเป็นละมุดอินเดียนะคะ ก็สิมีลูกที่ใหญ่แน่นะคะ ลูกที่โตมากๆนะคะ ละมุดสาลี่จั่งซี้นะคะ ละมุดอินเดียจั่งซี้นะคะ ละมุดมาเลจั่งซี้นะคะ หลากหลายนะคะ แต่ไม่ได้ชิมรสชาติค่ะนะคะ ว่ามันหวานหวานมากนะคะ ค่อนข้างที่จะหวานเลยทีเดียวนะคะ ลักษณะเป็นผลไม้ยืนต้นผลัดใบนะคะ ลำต้นก็สูงประมาณ 5-15 เซนติเมตร แต่กิ่งและใบหนาทึบมีกิ่งก็จะมีลักษณะที่เหนียวนิดนึงนะคะ ใบก็จะเป็นรี หนา แล้วก็สีเขียวเข้มด้วยนะคะ ดอกก็ เป็นดอกสมบูรณ์เพศนะคะ ออกดอกตามซอกใบใกล้ปลายกิ่งนะคะ ผลก็จะมีรสหวานหอมด้วยนะคะ ส่วนสรรพคุณทางยานะคะ เปลือกก็ใช้ต้มเพื่อรักษาโรคบิดนะคะ ยางก็ ใช้เป็นยาถ่ายพยาธิหรือนำไปทำหมากฝรั่งได้นะคะ เมล็ดก็ใช้เป็นยาบำรุงนะคะ การปลูกก็ชอบแสงแดดจัดนะคะ ควรปลูกในดินร่วนปนทรายและรดน้ำแบบสม่ำเสมอ ข้อควรระวังนะคะ ละมุดมีน้ำตาลสูงค่ะ ผู้ที่นะคะเป็นเบาหวานจึง งดนะคะ ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ก็ไม่ควรที่จะรับประทานในปริมาณที่มากนะคะ ควรจะรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ นอกจากนี้ใบแก่ และเมล็ดนะคะ ก็มีสารอัลคาลอยด์นะคะ ที่เป็นพิษด้วยนะคะ จึงไม่ควรกลืนกินนะคะ นี่คือนะคะเรื่องราวแล้วก็สาระดีๆนะคะ เล็กๆน้อยๆนำมาฝากนะคะ ต้นละมุดก็จริงๆแล้วเขามีถิ่นกำเนิดที่ เขตร้อนนะคะแถวๆเม็กซิโกอเมริกากลางแล้วก็อินเดียตะวันตกจัดเป็นพันไม้ยืนต้นขนาดกลางนะคะ พุ่มทึบมีกิ่งก้านสาขาออกเป็นชั้นๆรอบๆลำต้นนะคะปลูก แหล่งที่ปลูกละมุดในบ้านเราก็จะเป็นอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะคะโดยสายพันธุ์ละมุดที่นิยมปลูกนั้นนะคะก็จะมีด้วยกัน2ชนิดก็คือละมุดไทยนะละมุดสีดาแล้วก็ ละมุดฝรั่งนะคะ ใบละมุดเรารู้แล้วนะว่าเป็นใบเดี่ยวนะคะมักออกเป็นกระจุกตามปลายนะคะเป็นช่อเป็นช่อนั่นแหละนะคะดอกละมุดก็จะมีลักษณะเป็นดอกเดี่ยวนะคะออกดอกนะคะตามง่ามกิ่งมีกลีบนะมีกลีบนะมีกลีบรอบ ดอกเรียงกันเนี่ยสองชั้นสามชั้นก็ว่ากันไปนะคะแต่ละสายพันธุ์นะคะ ลูกหรือว่าผลก็จะมี ลักษณะนี้เลยนะคะเป็นรูป วงรีเป็นรูปกลมรูปไข่นะคะปลายแหลมนะมีผิวสีน้ำตาลผลดิบจะมียางสีขาวคล้ายน้ำนมค่ะ ส่วนยางก็จะมีสาร กีโต้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะรสฝาดเข้มด้วยนะคะกินแล้วนะคะค่อนข้างที่จะนะคะกลืนน้ำไม่ลงเลยนะคะส่วนผลสุกจะนิ่มค่ะมีรสหอมหวานนะคะไม่มียาง ข้างในผลก็จะมีเมล็ดเรียวเนี่ยค่ะสีดำนะฝังอยู่ในเนื้อนะคะ ใน1เม็ดก็จะมี เมล็ดใน1ผลก็จะมีเมล็ดอยู่ประมาณ 2-6 เมล็ดนะคะ ส่วนประโยชน์ของละมุดนะคะละมุดมีวิตามินซีสูงนะคะจึงช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยป้องกันหวัดได้ด้วยนะคะเมล็ดใช้เป็นยาบำรุงกำลังนะคะการรับประทานละมุดจะช่วยทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะกระปรี้กระเป๋าด้วยนะคะลองเปลือกของ ลำต้นละมุดนะคะนำมาปรุงเป็นยาแก้บิดนะคะแล้วก็ยางนะคะใช้เป็นยาถ่ายพยาธิชนิดรุนแรงได้ด้วยนะคะละมุดเป็นผลไม้ที่มีเส้นใยมากค่ะจึงช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ป้องกันการท้องผูกได้ดีนะคะและยังช่วยการป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้อีกด้วยนะคะเพราะว่าเขานะคะเป็นยาระบายได้เลยนะคะวิธีรับประทานผลไม้นะคะก็อาจจะไปทำไวน์นะหรือนำไปทำน้ำละมุดได้นะคะยาสีขาวส่วนของลำต้นก็นำไปทำเป็นหมากฝรั่งแล้วก็รองเท้าบูทได้ด้วยนะคะ ส่วนคุณค่าทางโภชนาการของละมุดต่อ100กิโลกรัมนะคะพลังงาน83คาร์โบไฮเดรต19เส้นใย5ไขมัน1โปรตีนนะคะ44กรัมวิตามิน B2 วิตามิน B3 วิตามิน B4 วิตามิน B5 วิตามิน B6 แล้วก็วิตามิน B9 นะคะวิตามิน C นะคะ14 วิตามิน B9 เนี่ยค่ะ 14 ไมโครกรัมเลยนะเนี่ย ธาตุแคลเซียมก็ 21 มิลลิกรัมนะคะ ธาตุเหล็ก 8 มิลลิกรัมนะ 0.8 มิลลิกรัมนะคะ แมกนีเซียมก็ 12 มิลลิกรัม ฟอสฟอรัสก็ 12 มิลลิกรัม โพแทสเซียมก็ 193 มิลลิกรัมนะคะ 4% นะคะ โซเดียมก็ 12 มิลลิกรัมนะคะแค่ 1% นะ สังกะสีก็มีนะ 0.1 มิลลิกรัมก็ประมาณ 1% นะคะ เปอร์เซ็นต์ร้อยละของปริมาณก็นะคะทำให้ร่างกายในแต่ละวันสำหรับผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะทำน้ำละมุด ก็อาจจะไปทำเป็นน้ำละมุดได้นะคะ ละมุดเป็นผลไม้ที่หวานจัดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะผู้ที่ เป็นโรคเบาหวานนะคะควรบริโภคเพียงเล็กน้อยแล้วก็นานๆครั้งนะคะกินบ่อยไม่ได้ค่ะเขาก็ออกเป็นฤดูของเขาอยู่แล้วนะคะและไม่ควรให้เด็กรับประทานละมุดโดยลำพังนะคะเพราะเด็กรับประทานแล้วไม่เอาเมล็ดออกนะคะก็อาจจะ เป็น เคี้ยวแล้วก็นี่ค่ะติดคอนะเคล็ดลับการเลือกซื้อละมุดอย่างแรกนะคะให้ลองจับที่ผิวบางๆถ้าผิวไม่นุ่มมากก็ใช้ได้นะคะลักษณะภายนอกของผิวดูเกลี้ยงกลมนะคะแล้วก็มีสีน้ำตาล เป็นธรรมชาตินะคะขั้วไม่หักและจะได้ละมุดที่คุณภาพดีแล้วนะคะพอดีพอดีด้วยนะคะ ก็อาจจะประมาณนี้แต่นี่จะเป็นละมุดกรอบนะคะทุกคนนี่ จะเป็นละมุดกรอบนะ เขาว่าละมุดกรอบว่าสั่นนะคะก็ยังไม่สุกดีเท่าที่ควรนะคะนี่ ก็สุกแล้วนะจริงๆแล้วก็จะประมาณนี้แหละนะคะ ไหนดูซิ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ นี่นะคะรูปลักษณ์ภายในโอเคตามนี้เลย นี่นะจ๊ะโอ้กินเราเพิ่งประสงค์ซะเหลือเกิน ความเขาเอามาความที่นะคะไม่ชอบละมุดนี่เขาจะเรียกละมุดกรอบละมุดแต่ละสายพันธุ์นะคะก็ว่ากันไปอะเนาะสาระดีๆนะคะจากผลไม้นะคะเพื่อดูแลสุขภาพแล้วก็นะเป็นฤดูของผลไม้ด้วยนะคะฉะนั้นค่ะผลไม้แต่ละชนิดก็นะคะมีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษนะคะสาระดีๆฝากไว้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ผ่าน LifeStyleBy ตุ๊กนะคะยังไงอากาศเริ่มที่จะอุณหภูมิลดบ้างนะขึ้นบ้างนะอุ่นขึ้นบ้างนะคะก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายดูแลกันนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าความสุขเป็นของทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ